สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับผม Tonwut สำหรับ EP นี้ผมจะมาแนะนำไอเดียการหาเงินออนไลน์โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ โควิดมาอีกรอบแล้วบริษัทก็ลดเงินเดือน รายได้ที่เคยได้รับแทบไม่เหลือวันนี้ผมมีอาชีพเสริมไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องลงทุนมาแนะนำให้ทำกันลองดูเราแค่โปรโมทสินค้าและบริการต่างๆให้เจ้าของสินค้าหรือ Advertiser ให้เรานำลิงก์ไปโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube บล็อกเว็บไซต์เมื่อมีการสั่งซื้อและสมัครใช้บริการต่างๆเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นธุรกิจนี้คือ Affiliate Marketing หรือการขายสินค้าและบริการของคนอื่นถ้าไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ amot.in.th นะครับ เว็บไซต์นี้เลยครับ amot.in.th นะครับ amot.in.th นะครับ หลังจากเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ amot.in.th แล้วให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกที่ด้านบนนะครับแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเพื่อนๆสมัครสมาชิกและล็อกอินเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ หลังจาก เข้ามาสู่หน้าจอนี้แล้วเพื่อนๆเลือกตัวนี้ครับเมนูแคมเปญสินค้าครับเลือกแคมเปญที่เราต้องการที่จะเข้าร่วมนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยครับ แคมเปญสินค้าครับ ก็จะเข้ามาหน้าแคมเปญสินค้านะครับจะมีสินค้าในหมวดหมู่ต่างๆให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ บุคคลสินเชื่อรถยนต์ประกันภัยรถยนต์สินเชื่อบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับสินเชื่อครับ แฟรนไชส์ บัตรกดเงินสดบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือมีความรู้ ในสินค้าตัวไหนก็สามารถสมัครเข้าร่วมได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นแคมเปญต่างๆนะครับแคมเปญใหม่ล่าสุดนะครับของทาง AMOT นะครับ ตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติตู้ฝากของอัตโนมัติ เครื่องสแกนใบหน้าหรือว่าจะเป็นพวก แฟรนไชส์ต่างๆครับนี่เป็นแฟรนไชส์โซลาร์เซลล์แฟรนไชส์ ร้านสะดวกซัก สมมติว่าผมจะ เข้าแคมเปญเกี่ยวกับสินเชื่อนะครับสมมติว่าผมสนใจ สนใจสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับ ผมจะเลือกเลยนะครับ สมมติว่าผมสนใจ ของ Citibank นะครับ ผมก็สามารถคลิกดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ ที่เราจะเข้าร่วม ผมจะเข้ามาดูรายละเอียดก่อนครับว่า Citibank จ่ายยังไงนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่า Citibank จ่ายแบบ CPL นะครับ Cost per lead นะครับ ค่าการตลาด 350 บาทนะครับ เมื่อมีการอนุมัตินะครับ เพื่อนๆลองอ่านเงื่อนไขดูดีๆนะครับ แต่ละแคมเปญเงื่อนไขในการจ่ายเงินจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะครับ เงื่อนไขในการอนุมัติ เงื่อนไขในการปฏิเสธ จากที่เราดูเงื่อนไขการจ่ายค่าคอมมิชชั่นนะครับของบัตรเครดิต Citibank แล้วนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเข้าร่วม โปรโมทบัตรเครดิต Citibank ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็ออกมาหน้าจอนี้ครับ แล้วคลิกที่แสดงลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากกดที่แสดงลิงก์แล้ว แคมเปญก็จะเด้งมาที่ตรงนี้นะครับ แคมเปญของฉันนะครับ เพื่อนๆกดเข้ามาที่แคมเปญของฉันได้เลยครับ เห็นไหมครับ จะมีเลข1ขึ้นอยู่นะครับ กดเข้ามาที่แคมเปญของฉัน ก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้นะครับ แคมเปญของเราก็จะมาอยู่ที่ในแคมเปญของฉันแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องการเข้ามาดูลิงก์ที่เราใช้ในการโปรโมทก็คลิกตรงนี้ครับ ตรงรูปโซ่เนี่ยครับ ก็จะเจอลิงก์สำหรับ ที่เราจะนำไปโปรโมทนะครับ ด้านบนจะเป็นลิงก์สำหรับไปโปรโมทในเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้สำหรับไปโปรโมทในโซเชียลต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ หมายเหตุจะมีระบุว่าไปโปรโมทในช่องทาง Facebook Twitter Line หรือว่า YouTube ก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำลิงก์ Affiliate ของเรานะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะครับ ไปย่อใน Bitly ให้สั้นลงนะครับ ให้สวยงามขึ้นนะครับ ให้น่าคลิกนะครับ แล้วเราก็นำลิงก์ที่เราย่อแล้วไปโปรโมทในช่องทางต่างๆนะครับ ไหนลองกดเข้ามาดูซิ นี่จะเป็นลิงก์ Affiliate ของผมนะครับ ที่จะใช้ในการโปรโมทบัตร Citibank นะครับ จะทำ Affiliate ทั้งทีนะครับ เราต้องรู้ข้อมูลของ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะทำ Affiliate ด้วยนะครับ ว่ามีคนค้นหาเยอะไหม ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าทำน่าสนใจหรือเปล่านะครับผมจะรู้ได้อย่างไรนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะดูว่า Citibank นะครับ มี คนค้นหาเยอะไหมนะครับ เทรนเป็นยังไงนะครับผมก็ก๊อป ลิงก์เว็บไซต์ของ Citibank มาเลยนะครับ ก๊อปเฉพาะชื่อเว็บมานะครับ มาค้นหาที่ Uber Suggest นะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่ Uber Suggest เลยครับ หลังจากเข้ามาที่ Uber Suggest แล้ว ตรงนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ Uber Suggest ใช้ทำอะไรนะครับ ใช้ค้นหา Traffic นะครับ หรือปริมาณการค้นหาของเว็บไซต์นะครับ ที่เรา จะนำมา ใช้งานตอนนี้นะครับ ว่ามีการค้นหาเยอะหรือเปล่าครับ ผมต้องการจะรู้ว่า citibank.co.th มีคนค้นหาเยอะไหมครับ นำลิงก์ของ Citibank มาวางตรงนี้แล้วก็กด Search ได้เลยครับ โอ้โห หลังจากที่ค้นหาแล้วนะครับ เพื่อนๆดูกราฟนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พฤศจิกายนธันวาจนมาถึงมกรานะครับ เทรนเป็นเทรนขึ้นนะครับ กราฟสูงมากครับ แสดงว่ามี คนค้นหาเยอะมากครับ นี่ก็จะเป็นพวก เพจต่างๆนะครับที่ทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับ Citibank นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นยอดคนเยี่ยมชมนะครับ ของลิงก์นี้ครับ จากบนลงมาล่างเขาจะเป็น ยอดคนเยี่ยมชมนะครับ เนี่ยครับ คนค้นหาคำว่าอะไรนะครับ Keyword SEO นะครับ Citibank นะครับ 60,000 แล้ว โอ้โห เยอะมากครับ ไล่จากปริมาณมากสุดลงมาด้านล่างสุดนะครับ เนี่ยครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ กราฟพุ่งเลยครับ เราจะทำทั้งทีนะครับ เราต้องเลือกเว็บไซต์ที่มีปริมาณการค้นหาเยอะๆนะครับ เราก็จะได้มั่นใจว่าเราจะเหนื่อยทั้งทีแล้วต้องเหนื่อยแล้วต้องได้ตังค์เยอะๆด้วยนะครับ สรุปว่าผมเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่ผมน่าจะเลือกไม่ผิดครับ Citibank นะครับ มีคนค้นหาเยอะนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำลิงก์ Affiliate ที่เราได้มานะครับไปแปลงให้สั้นลงนะครับ และเราก็ไปทำคอนเทนต์ลงในช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ บล็อกเว็บไซต์ หรือว่า YouTube นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ เมื่อมีการสมัคร สมาชิกหรือมีการ ซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ นี่คือ Affiliate Marketing นะครับ คือการขายสินค้าของคนอื่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ และมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ กับผม Tonwut นะครับ